สวัสดีครับ คลิปนี้มารับจ้างแกมันครับ ใส่รถยกครับผม เนาะครับ ไอ้เพิ่นก็ยังบ่ทันคล่องปานใดเนาะกับการนั้นยก ยังบ่ทันคล่องคักปานใดก็รถยกเนาะครับสำหรับรถยกรถยกมันก็เพิ่นคิดไอ้ตันละตันละร้อยเนาะครับเนาะแถวนี้แถวนี้ก็คิดตันละร้อยตันละร้อยมันอยู่นี่ก็พอสามตันบ่บุบ่น่าฮอดสามตันเนาะเบิ่งมันไร่หนึ่งนะครับบ่คือสิเต็มรถบ่ทรงสิเต็มรถครับรถยกนี่ยกตันละร้อยไถมันนี่ไถไร่ละสามร้อยครับแถวนี้ยกตันละร้อยสำหรับรถแก่ก็รถแก่ก็ถ้าไปลงแป้งก็ตันละตันละสองร้อยนะครับซาวตางถ้าไปร้านน้อยก็สิบห้าตางครับตันละร้อยห้าสิบถ้าไปลงแป้งก็สองร้อยตันละสองร้อยก็บวกค่าเบรกตันละห้าสิบบาทนะครับร้านน้อยก็ห้าสิบบาทคือกันครับแล้วแต่ร้านคือกันแต่ลงแป้งน่ะคือห้าสิบบาทอยู่แล้วครับถ้าเปอร์เซ็นต์แป้งบ่หลุดไอ้บ่หลุดไอ้ซาวซาวเปอร์เซ็นต์เนาะครับเนาะอันนี้มันเพิ่นเน่าหลายมันก็ได้บ่หลายนะครับมันไร่หนึ่งบ่เกินสามตันดอกถ้าฮอดก็ได้ครับรถยกตัวนี้เป็น แอล สามหกศูนย์แปดสามหกศูนย์แปดแต่ทั้งยกทั้งไถมันก็ได้ดีอยู่ครับทั้งยกทั้งไถทั้งยกทั้งไถ อันนี้เข้ามากลางสวนก็โอ้หินมันเป็นก้อนครับ หินเป็นก้อนก็รถมันก็ต่ำก็ลำบากอยู่ เพราะว่าดินมันเป็นก้อนแข็งครับ ครับ กองมันก็กองบ่ใหญ่นะครับ กองน้อยๆกองละเข่ง กองละเข่งสองเข่งครับกองมัน กองบ่เกินสามเข่งครับ อันนี้เอารถแล่นเหยียบทางเองเนาะครับเหยียบทางเข้ามา พาขี่อายออกมาหาเงินครับมื้อนี้ พอได้ค่าน้ำมัน ค่ำแล้วแหละบ่ายสามกว่าแล้ว เข้าสี่โมงแล้ว พอดีเขาเจ้าโทรบอกเนาะครับก็เลยแล่นออกมา เพิ่นก็ยังขับบ่ทันคล่องปานใดเนาะครับ จักเพิ่นสิไปลานน้อยหรือว่าลานใหญ่ก็ยังบ่ทันรู้ถ้ามันบ่เต็มรถก็สิไปลานน้อยล่ะครับ เพราะว่าไปลานใหญ่มันไปลงแป้งมันก็บ่คุ้มเนาะ ถ้ามันสามตันขึ้นก็โอเคอยู่ไปลงแป้งก็ได้ เอาคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับเดี๋ยว ผมขึ้น เหยียบมันก่อนครับเคลียร์มันก่อนครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ